ครับก็ ในปัจจุบันนะ มหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องปรับตัวนะเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีที่มันก้าวไปตลอดเวลานะครับเหมือนกับที่ท่านผู้จัดการทั่วไปได้กล่าวไว้ว่า เทคโนโลยีใน ยุคปัจจุบันเนี่ยมันก้าวกระโดดแบบ exponential เลยเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยต้องปรับหลักสูตรและก็ต้องปรับการสอนของนิสิตเนี่ยนะให้มันทันสมัย ก็เราเนี่ยได้ทำหลายๆนะ ขั้นตอนในการปรับหลักสูตรอย่างเช่น นิสิตที่จะไป ทำงานเนี่ยนะจะต้องเรียนรู้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและก็ที่สำคัญนะครับเราก็พยายามที่จะปรับหลักสูตรเนี่ยให้เป็นไปตามความต้องการ หรือว่าเป็นไปตามโจทย์ที่ผู้ผลิตต้องการนะตามที่ท่านคณบดีได้กล่าวไว้เมื่อตะกี้นี้นั่นก็คือเราจะทำคล้ายๆกับหลักสูตรร่วมว่าบริษัทต้องการบุคลากรแบบไหนต้องการให้เด็กของเราเนี่ยเรียนรู้อะไร ไปก่อนนะก่อนที่จะไปทำงานจริงไม่ต้องไปเริ่มปรับตัวใหม่ตอนที่ไปทำงานเพราะฉะนั้น หลักสูตรใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นการคล้ายๆกับร่วมกันพัฒนาเลยนะระหว่างมหาวิทยาลัยกับผู้ประกอบการนะครับเด็กก็จะได้เรียนในเรื่องของวิชาการกับประสบการณ์ที่มาโจทย์ที่มาจากบริษัทก็คือได้ พัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำงานได้เลยโดยตรงครับ ครับก็ เมื่อกี้ตามที่ได้กล่าวนะโครงการก็คือทางบริษัทเนี่ยต้องการบุคลากรที่ มีความสามารถนะในการที่จะไป ทำงานให้กับบริษัทหรือว่าไปทำงานกับให้กับสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ เอ็ม โอ ยู คราวนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานจริงเลยนะครับก็ แบบที่ท่านหัวหน้าภาคได้ พูดไปเมื่อกี้นะครับโจทย์ต่างๆนะที่ทางบริษัทต้องการเนี่ยจะถูกถ่ายทอดมาถึงนิสิตโดยตรงว่า เออบริษัทต้องการบุคลากรแบบไหนต้องการเด็กมีความรู้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะพยายามผลิตเด็กให้เป็นไปตามต้องการของตลาดนะครับและตัวเด็กเองเนี่ยก็จะรู้ว่าบริษัทเขาต้องการคนแบบไหนเพราะฉะนั้นเด็กที่สนใจเขาก็จะมาทางสายนี้เลยครับ
ก็แน่นอนครับตามที่กล่าวไปแล้วครับการที่ท่านอธิการบอกการสร้างคนในปัจจุบันนะครับเราต้องร่วมสร้างอุตสาหกรรมนะครับต้องมีการ co-create คือร่วมมือกันสร้าง co-design ร่วมมือกันออกแบบหลักสูตรแล้วก็ co-teach ก็คือการที่เราร่วมมือกันสอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยจะต้องสร้างให้ตอบโจทย์ตรงเป้านะครับก็คือนิสิตสามารถจบการศึกษาแล้วทำงานในบริษัทได้ทันทีการดึงอุตสาหกรรมมาร่วมกันก็คือดึงอุตสาหกรรมเข้ามาในห้องเรียนเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อด้วยโลกยุคปัจจุบันนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ในการเรียนการสอนในปัจจุบันของคณะครับ
ค่ะ แล้วก็ในทางปฏิบัตินะคะเอ่อ MEKTEC Classroom ค่ะจะยกระดับการเรียนรู้ของศิษย์
อ๋อแน่นอนครับการยกระดับเนี่ยก็คือตามที่ท่านผู้จัดการนะครับคือท่านผู้บริหารของบริษัท MEKTEC บอกแล้วนะครับว่าการเรียนในสมัยก่อนเนี่ยเรามองไม่เห็นภาพแต่ปัจจุบันเนี่ยการที่มี MEKTEC Classroom Smart Classroom เนี่ยเราให้นิสิตได้เห็นภาพจริงในอุตสาหกรรมได้เลยแล้วก็สามารถ เขาเรียกว่าตอบโจทย์เพราะว่าการเห็นภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งของความเข้าใจและจริงๆแล้วความเข้าใจและบุคลากรและความรู้เนี่ยสำคัญที่สุดถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะแตกต่างไปมากแต่ถ้าเกิดคนยังไม่มีความเข้าใจเราก็ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้องนะครับ Classroom Smart Classroom เนี่ยจะช่วยให้นิสิตมีความเข้าใจและเห็นภาพและเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็สามารถต่อยอดในเทคโนโลยีที่สูงขึ้นไปได้นะครับก็ที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆครับ
แล้วก็แผน
อ๋อคณะเองนะครับมีเป้าหมายอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะสร้างคนที่เป็น Future Craft Engineering ที่สามารถทำงานในความซับซ้อนที่สามารถยืนหยัดแม้แต่จะมีสถานการณ์เป็นเช่นไรเราก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้แล้วก็เราจะสร้าง community ที่สำคัญของวิศวกรที่มีความร่วมมือกันนะครับดังนั้นสิ่งที่จะตอบโจทย์ก็คือว่าการที่ภาควิชาต่างๆโดยเฉพาะภาควิชาเครื่องกลเนี่ยก็อาจจะรวมกับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มีการบูรณาการกันรวมกับหลายๆภาคไม่ใช่ว่ารวมกันกับอุตสาหกรรมอย่างเดียวเท่านั้นแต่การบูรณาการร่วมกันในการเรียนที่มีความข้ามศาสตร์มีความหลากหลายเนี่ยจะทำให้นิสิตที่จบไปจากเราเนี่ยทำงานในอนาคตได้อย่างแท้จริงนะครับ
ก็คือจริงๆแล้วอย่างที่จุดเริ่มต้นเราเรามีจุดประสงค์ที่อยากจะหาความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรนะทั้งทางบริษัทกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยอันนี้โจทย์ที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นไปแล้วนะฮะเราก็ มาปรึกษากับทางอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยเกษตรซึ่งเราก็พบว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยมีความพร้อมทางด้านบุคลากรนะครับทั้งความพร้อมทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของห้องแลบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราก็เชื่อมั่นว่านะครับว่า ความร่วมมือที่เราคิดว่าอยากจะบรรลุวัตถุประสงค์เราในวันข้างหน้าเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดจริงหน้างานคือ เท้าความคือว่าคือคือเรามีความ concept หนึ่งว่าเราอยากจะเห็นเทคโนโลยีจากการผลิตจริงกับห้องเรียนจริงเนี่ยมันเกิดการเชื่อมโยงเข้ามาครับเพราะฉะนั้น MEKTEC Classroom เนี่ย ผมเชื่อได้ว่ามันจะเป็นประตูเชื่อมนะครับจากคำว่าเทคโนโลยีจริงกับการเรียนรู้จริงนะครับ แล้วเราก็ได้ได้เรียนเชิญอาจารย์ไปไปดูหน้างานการเรียนจริงครับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันมันจะพัฒนาและมันจะเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมได้จริงใช่หรือไม่ครับตอนนี้ เราเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆนี้มันจะต้องเกิดผลลัพธ์ได้ได้จริงครับ อ๋อครับ ก็เชื่อได้เลยครับว่าถ้าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำเร็จจริงนะฮะอันดับแรกคือการขยายสู่ในรายการผลิตอื่นนะครับเราขยายไปแน่นอนเลยครับแล้วก็ในกลุ่มบริษัท MEKTEC เนี่ยเราเป็น worldwide นะเราสามารถที่จะนำไป present นำสามารถที่จะไป เผยแพร่ให้กับกลุ่มบริษัทองค์กรได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาคยุโรปทางภาคจีนทางภาคอื่น เรามีเป็น global engineering meeting เนี่ยเราไปเผยแพร่เขาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็เชื่อได้อีกอันนึงว่ามันเป็นการช่วยกันยกระดับนะครับวิศวกรของไทยครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้น
ก็ต้องขอขอบคุณนะทางเอาผู้ผลิตก่อนนะท่านคณบดีนะของคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ทางบริษัทเมทเทคนะซึ่งเป็นคนที่เอาโจทย์มานะครับ ได้ฟังทั้งสองท่านนะก็ดีใจและก็ชอบตรงที่ว่าการเรียนเรานี่คงไม่ได้เรียนจากตำราแล้วนะนั่นก็คือเนี่ยเห็นภาพเลยรายการผลิตนะ เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปว่าตอนเนี้ยการผลิตอะไรก็แล้วแต่มันใช้คอมพิวเตอร์หมดแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเป็น automation หมดแต่เราต้องผลิตบุคลากรไปคุมเครื่องพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับลายผลิตพวกนี้เด็กได้เห็นจริงอาจารย์ได้เห็นจริงนะบริษัทกล้าที่จะเอามาโชว์เพราะว่าเราเป็นสถาบันการศึกษานะเพราะฉะนั้นมาช่วยกันนะแล้วก็ปรับปรุงเพื่อผลิตเด็กของเราเนี่ยให้เข้าใจว่าเขาควรจะรู้อะไรนะและทำอะไรเป็นก่อนที่จะไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านคณบดีนะและก็ทางบริษัทครั้งหนึ่งที่ทำให้โครงการดีๆแบบนี้นะครับเพื่อผลิตบัณฑิตนะออกไปรับใช้สังคมอย่างตรงเป้าหมายนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณมากครับ